วันนี้พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะครับ วันนี้จะพาลูกชายไปดูที่เราติดตามกันมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าอาการของ
ไปดู อาการที่
ที่ขาที่เท้า
ขาน้อง
ข้างหลัง ซ้ายนะครับผม
ป่ะ
มีการลักษณะคล้ายๆว่าน้องเดินไปเขกครับมาดูข้างหลังครับเดินกระเพกกระเพกครับให้แม่ดาวดูข้างหลังอ่ะมาละมาลูกมา
ไปดูอาการซิว่า จะเป็นยังไง
มันจะดีขึ้นไหมลูกน่าจะดีขึ้น
ค่ะต้องไปล้างดูก่อนนะคะ
เนี่ยฝั่งซ้ายนะฮะ ไหนจะกินแตงโมลูก ครับมาแล้วจ้า
ไม่ค่อยกล้าลงขาเลยนะวันนี้
มาครับพี่มาครับพี่เร็ว มาเยอะมาเยอะ
เอายาง
แม่ รถโทรหนึ่ง
เป็นยังไงเป็นยังไง ไปเดินเดินไปล้างข้างหน้าบ้าน
จะเล่มยาอยู่เรื่อยอยู่
เจ็บอยู่ค่ะเจ็บอยู่นะคะดูอาการ โอ้ยโซเจ้ากระบถอดออกเนาะมันก็สิตำขาเจ็บอีกแล้วนี่
มาเยอะมาเยอะ โอ้โหเดินชนประตูบ้าน
ตกใจ ตกใจจะชนประตูบ้านเหรอฮะ
มา
ตกใจละ
อย่าไปถูมันสิฮะ
<laughs> ไปถูไม้
เนี่ยใครตั้งสิเพ่นั่น
ไปถูไม้นู่นถูเสาไม้ไป เนี่ยเดี๋ยวจะล้างเท้าเอาถูถูก่อน ตอนนี้พ่อน้อยก็จะ
ยกขาหน้าขาหลังวะ
มาช่วยดูนะคะ
เดี๋ยวเข้ามึงก็ซื้อ
นี่
มังกรบ่
เบิ่งก่อนว่ามีอหยังอยู่ใน
เตะ มานี่เตะมานี่
<coughs> เล็บ
เทเลยแหละ
วางเตะเด้อ
นี่
เห็นไหม
เตะที่ฟันร่วงเลยนะพ่อ
เฮ้ย
<laughs> โอ้เนาะ
ฟันร่วงหรือจะสลบไหม
นู่นน้องออกแล้วนะ
เออนั่น
เร็วๆเจ๊
นี่
ต้นเด้
โอ้ยของเมื่อคืนนี่มันนั่นเรา
เดี๋ยว
โอ้ที่เขากิ้งกิ้งอะนะ ที่เขากิ้งกิ้งอะนะเขา
ใช่
เรียกอะไรเขาแสดงครับทุกคนเขาแสดงว่าเขาน่ะบ่เป็นอีหยังครับเขาแสดงว่าเขาไม่เป็นอะไรที่ไหนได้ครับเจ็บขาอย่างคนไปจับ สมองไม่ดีดีวะ
สวัสดีค่ะ
อย่างเนาะอย่างเทียมเนาะ
มาดู
นั่นไง
เพราะว่า
อัน
น้องออกมาแล้วขาวๆอ่ะ
ไอ้ที่ เจ้าให้สร้างยกขาหลังได้บ่
นี่ค่ะ
ได้
อัน
จะให้มันนอนดูเผื่อมันมีอะไรปัก
เห็นไหมขาว
แผลแบบ
ด้วย
ๆตรงมุมซอก
นี้มันต้อง
เล็บอ่ะ
แผลแบบนี้มันต้อง
ซอกเล็บ ไม่รู้ว่ามีอะไรคาอยู่หรือเปล่า
อาจจะเกิดจากการที่เท้าชาอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคน
ครับผมอ่ะครับผม
เท้าชาอย่างนี้แล้วน้องเดินแล้วไปเหยียบอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
โอ้ย คนเจ็บก็คือจังบ่เจ็บเถอะน้อหือ
ไปเหยียบแล้ว
โอ้โหดูคนเจ็บสิคะ
ช้างเนี่ย เวลา
เอ้ยดูคนเจ็บ
เหยียบน้ำนะครับเหยียบน้ำเหมือนคนเหยียบน้ำเหยียบตะปูเหยียบอะไรเนี่ย
โอ้ยดูคนเจ็บของเรานะคะแม่
มัน ไม่เหมือนคนนะครับ
สิให้เบิ่งให้บ่น้อบัดนี้น้อ
คือ ถ้ามันมีพวก
จะให้ดูให้ไหมนี่
เศษ
ดูสิ
ไม้
แต่เมื่อคืนนี้เอามือจับเท้าแต่วันนี้ดูค่ะ
เศษ ที่ปักลงไปอ่ะ คนเนี่ย
คึกแล้วบัดนี้
จะเป็นแผลตรงนี้ แล้วมันก็จะกลายเป็น
ดูค่ะพ่อน้อยพ่อน้อยรีบมาดูให้หน่อยพ่อน้อยเอ้ย รีบมาดูให้หน่อยครับเอ้ย
เปิดแผลแล้วก็
โอ้ดูค่ะ
เอาเศษไม้เศษอะไรเศษน้ำออกแต่ช้างไม่ใช่เลยครับ
เอ้ยดูโอ้โชว์งาโชว์งา
มันจะดันไปข้างหน้าครับ
เออโชว์งาให้ดูด้วยเออ
ดันทางนี้ใช่ไหม
เออ
มันจะพุ่ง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 
โชว์งาเดียวให้ดูด้วย
จนหาไม่ออกครับไม่ออกแผลไม่ออกแผล ที่โดนปักนะ
เจอน้ำนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงลูก มันไม่เจ็บ
เดี๋ยวเราจะให้ควาน
ไม่เจ็บน้องบ่
ให้ควานพานอนดูอ่ะควาน
ควานพานอน
เดี๋ยว
หยุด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 
ตรงนี้เหมือน โรงพยาบาลเลยนะครับเพราะว่าลาดปูนครับผม
เดี๋ยวจะบ้านอยู่ตัดเป็นบ้าน
นี่เห็นไหมมันอาจจะเป็นแผลตรงนี้
ดูสิพ่อน้อย
นี่
นี่
เอางัด
ให้พ่อน้อยงัดดูนะ
ไม่ใช่ นะฮะ
ว่านี่มันจะนี่มือเต
ลองดูงัดดูเคลียร์ดู
เก่งมากเก่งมากลูกเก่ง
นี่
นี่
มาก
อาจจะโดนนี่อาจจะปักแถวนี้โอ้นี่ขาบวมครับนี่ทุกคนขาน้องบวมครับนี่
เก่งมากเก่งมาก
เอา
มีน้องอยู่
นั่นแหละน้องตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว อาจจะมีแผลด้านข้างนะครับทุกคน
เอองามเด้เอ้ยงาม
เนี่ยอาจจะมีแผลด้านข้างนะ เราก็มันมองไม่เห็นแล้วมัน คือมันบ่มนานแล้วอ่ะ
เอาเปิดน้ำเนี่ยตาเปิดน้ำนิดนึง
เดี๋ยวเช็คดู
ตาเปิด
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ก่อน
เอา
ทำไมมันน้องมันออกไปมันมีอะไรเข้าไปหรือเปล่า
ถ้า
เดี๋ยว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 
นิ่งก่อนลูกนิ่งก่อนลูก
นี่
เฮาเฮานิ่งเฮานิ่ง
นิ่ง นิ่ง
นี่
เออถ้าพี่งามนี่สงสัย
นิ่งนิ่งก่อนลูก
พี่งามไม่ได้นอนอย่างนี้เด้อ
นี่
เดี๋ยวให้ป้าน้อยเช็คดูก่อนลูก
มัน
ดอกย่างดอกย่างเป็นจัง ต้องเปลี่ยนดอกย่างแล้วเบิ่ง
ดอกยางเป็นอย่างนี้นี่เองป่ะ
เดี๋ยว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 ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นแล้ว นายวิเจตกุมกตุตรวะ
เจ็บดี
มันเหยียบได้ปะ
มันต้อง
ไม่เหมือนเขาเดินกับทุ่งนาที่เขาไถนาน่ะเจ็บน่ะ
ไม่มันมีมันต้องโดน ไม้โดนอะไรแหละ อย่างนั้นไม่มีแผลแบบนี้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยว
เฮานิ่งลูกเฮานิ่ง เก่งเก่งเก่งโอ้
<laughs>
เออ
โอ้โหดูสิเนี่ย
อย่างนั้นเลยบอกพ่อน้อย
เอ๊ะทำดี
เป็นไรอ่ะ
ได้งัดมือทวิ
ดูเราจะ
ขยะจะเป็นขวดข่อยย่านเนี่ยขวดเข้าไปข้างใน
ไม่
เออบางทีแบบ
มัน
ขวดมันก็ดันออกเหมือนกันเนาะ
ดันใช่ดัน
ดัน
ดันหมดเลย
แผลจะไม่มาทางเดิมนะจะดันออกไปข้างหน้า
ดูดิ เจนเฮ็ดดิ
ไม่ใช่ถ้าดันออกตั้งแต่หนองพุ่งแล้ว
เนาะ นี่น้องมันออกแล้วเนาะ
น้องออกแล้ว
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวเฮาลูกเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่งจะเสร็จแล้วลูก
ยังไม่เสร็จเลย รอหมอก่อนดิ
หมอยังทำอยู่ลูก
เนาะ
โมโนย
<laughs> หมอยังดูอาการไม่เสร็จลูก มันมีอะไรติดอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มีอะไรติด
เก่งเก่งเก่งนอนลงก่อน
เปิดน้ำฉีดให้หน่อยครับเปิดน้ำหน่อยครับผมจะฉีด
นิ่งนิ่ง
ไป อย่าทำนู้นดิ โอ้โหถ่ายเอาตัวหัวคนเหมาะไหม
สายขา
นี่
เอ้ยนอนลงดีมาก
คืออึ้งไปยาวคือน้อย
คืออึงเลยบัดนี้เออนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งมากเก่งมาก
โอ้มือเนี่ยเวตโดอาเนี่ยนะ
เก่งมากลูก
อันน้องมันออกหูใดครับ
นั่นเด้หู้นั่นแหละ
นี่
นั่นแหละเออ
อย่านอนนะ หนูจึงได้มาพร้อมคนไทย
นี่บ่ โอ
หนูเด้หนูสอสอนะหน่อยเอ้ยหนูนะสอสอหนู
้
เออนั่นแหละนั่นแหละหนูเหยหนูเหยที่จับหนูนะเอ้ยหนู
นิ่ง
เป็นเนื้อดันออกมาแล้วหรือเปล่า
มันมีหยัง
นั่นแหละ เออหนูเหยกเตียนอยู่เจนมันคือเศษอะไรอ่ะ
เนื้อเก้าแล้ว
เซลล์เก่า
เย้
มันบวมเลยดิมันอักเสบเลยดิ
เดี๋ยว
คนที่ฮับแผลที่มัน
เอาไปเลย
ถือปักได้นี่
เดี๋ยว
แถวแถวนี่เลย
เฮ้ย
นี่แผลถูกปักนี่
ไหนอ่ะ
นี่ครับ นี่
อืม
นี่ขา
นิ่ง
นิ่งก่อนลูกนิ่งก่อน
จั่วเลย
เดี๋ยว
นี่ขาจั่วเลยนี่ เห็นไหมนี่
แล้วมันก็ปัก
นิ่ง
มันปักอย่างนี้แล้วมันก็พุ่งไปข้างหน้าครับ นี่เห็นไหมนี่เอานี่
เอานิ่งนิ่งลูกลูกลูกเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมาขวดใส่ขวดไป
นี่
นิ่ง
เห็นแล้วว่าปักตรงไหน
นี่ไหมนี่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
ขวดบ่วะ
เป็นเหมือน แผล
นี่
ประมาณตะปูเบอร์2ครับ
เออนั่น
นี่ครับนี่เนี่ย นี่ครับนี่มีรอยเลย มีรอยกลมๆเข้าไปเลย นี่ฮะ
เอา
โอ้
โอ้ยตกใจหมดพี่น้อง
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
เออ โอ้ย
ตดใส่กัน
ตกใจหมดเลยว่าเอ้ย
โอ้นี่มันอักเสบประมาณนี้นะครับทุกคนดูครับนี่เนี่ย
อักเสบเลยนั่น
ประมาณนี้เลย บวม
บวม
ใช่ครับบวม
เอาน้ำร้อนประคบให้
ถ้าเราต้อง
รดให้
ต้มน้ำครับ
โอ้ยชมนะโอ้ยได้เหมือน
<laughs>
โอ้ยสายสีดำโอ้ยสาย เดี๋ยวเดี๋ยวละ
เอา
นิ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
ว่าบอกว่าคุณหมอทำนานแท้คุณหมอ
เย้
ก็อยากรู้เนาะ
ยิง
โอ้โห
เปเป้หลบเด้อ
โห
เดี๋ยว
เป้
เป้ขาหลังได้ลูก เกียงให้สิ
เอ
เกียง้เฮ้ยธรรมดาเลย
ยเบิ่งขาเนาะ
ปวดเมื่อยแล
ลุกขึ้น้ค่ะ
วเอาลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
รีแลกซ์ตัวเองแป๊บ
ทีนี้
อ้าวแป๊บหนึ่ง
เราเห็นแผลแล้วนะครับเราเห็นแผลแล้ว ต่อไปเราก็จะไปต้มเป็นน้ำร้อน
สมุนไพร เราประคบ
น้ำร้อนประคบครับผม กว่า คุณหมอจะมาถึงนะครับผม
โอ้โหคุณ
มวนเลยเนาะได้เสามวนเลยว่ะ
พอน้อยเช็คดูขาให้เสร็จแล้วก็คึกคักเลยบัดนี้
คึกคักค่ะ
รู้สาเหตุแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องให้คุณหมอมาดูอาการนะคะ
ไม่ใช่ไอตอนที่น้องออกเจ้าไม่ได้เที่ยวเบิ้งหมอ
ไม่ได้เคลียร์กลัวไม่ให้จับ
เยอะคนเดียวเนาะ
แล้วหมอยังไม่ได้มาดู
ยัง
อ๋อ
ตอนนั้นนึกว่าขามันเคล็ด
อ๋อตอนนั้นตอนขาแข็งเนาะ
ใช่ตอนนั้นขาแข็งนึกว่าขาเคล็ดแต่ทีนี้
ขาแข็งแข็งขาไหน
ขานั่นแหละ
อ๋อนั่นแหละครับเจ็บ
ก็น่าจะเป็นจากอาการอักเสบ
มันอันนั้นเขาที่เอาไว้มันอมน้องไหม
อุ้มน้องไว้ค่ะ
ก็เลยเจ็บ อันนี้น้องออกเร็วโล่งเนี่ยวันนี้
เดี๋ยว
ก็คือมันน้ำมันออกเร็วแล้ววันนี้
รอให้คุณหมอมาดูนะคะ
สบายแล้ว
ว่าจะเป็นยังไงค่ะ
สบายตัวเดี๋ยวต้องให้หมอมา ดูรอบเพราะว่าเรา
ให้ยาบาดยัก
หา
โอ้คึกคักคึกคักค่ะคึกคัก เราก็รอให้คุณหมอมาดูนะคะ
สถานที่
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ปานอยู่โรงพยาบาลเลยว่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ
ปานอยู่โรงพยาบาลเลยโรงพยาบาลก็บ่มีเสาไม้ให้กินเด้อ
ขอลาทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ รอคุณหมอมาดูนะคะเออเออเออเอ้ยคึกคักใหญ่เอ้ย
รอคุณหมอนะคะ
เดี๋ยวหนูรอคุณหมอมาดูอาการนะคะ
ได้อะไรคึกคักแท้
สวัสดีทุกท่านค่ะ